ครับ สวัสดีครับ เช้านี้อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้มาให้ปุ๋ยข้าวสักนิดครับ เป็นปุ๋ยรับรวงนะครับ ผมจะให้ตรงที่ผมให้ไม่ทั่วนะครับ เวลาเองหว่านปุ๋ยบางทีเองหว่านไม่ทั่วนะครับ ข้าวเขาก็จะแดงนะครับ ผมก็จะมาให้เสริมนะครับ <coughs> รอฝน ฝนก็ไม่ตกแล้วครับ ได้แค่ละลืมนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นอยู่ครับว่าบ่อนไหนเองใส่ปุ๋ย บ่อนไหนไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ให้รับรวงมา 7 วันแล้วครับ ก็เลยเห็นนะครับ บ่อนที่เขาไม่ได้โดนปุ๋ยเขาก็จะสีเหลืองนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นสีเหลือง เดี๋ยวมาให้เขาครับ ข้าวก็งามอยู่นะครับ ก็ดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าฝนก็ไม่ตกมาให้จักที ก็ได้แค่ละลืมละลืมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปให้เขาเลยครับ ก็บริเวณข้างๆ นี่นะครับ บริเวณข้างๆ นี่ผมให้ปุ๋ยไม่ทั่วถึงครับ เขาก็จะมีสีเหลืองนะครับ นี่ครับ พวกนู้นเขาก็จะเป็นสีดำ พวกที่ให้โดนนะครับ หว่านโดนนะครับ แต่เลาะข้างนี่ก็ <laughs> หว่านไม่โดนครับ ก็เลยต้องมาหว่านซ้ำให้เขานะครับ นี่ครับ พวกนี้นะครับ ไม่ค่อยโดน อยู่อันไหนไม่โดนปุ๋ยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นริมๆ กันนั่นแหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปหาทางนี้ครับเนี่ย พวกที่ไม่โดนปุ๋ยนะครับ เขาก็ให้มาหมดแล้วนะครับ ครับ ข้าวพวกนี้ก็ไม่ต้องให้แล้วครับ พวกนี้ผมหว่านถึงครับ หว่านโดนนะครับ พอหว่านโดนแล้วเขาก็จะเสมอรึบแบบนี้นะครับเนี่ย ครับ ก็ได้รับปุ๋ยกันทั่วถึงนะครับ ก็รอละ รอเห็ด รอรวงเลยครับ ทีนี้มีแต่จะออกรวง ก็สวยงามอยู่แล้วครับนี่ครับ ไม่มีหญ้าปนแล้วครับ ก็เป็นข้าวดำนะครับ สวยงามครับ ใส่ปุ๋ยแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ เริ่มกลมกันหมดละ เพราะว่าได้ปุ๋ยรับรวงลงไป เริ่มกลมแล้ว แต่ความสูงนี่หยุดไม่อยู่แล้วครับ เพราะเขางามก็ต้องสูงนะครับ เขางามก็ต้องสูง เป็นธรรมดาครับ ครับ ครับ เดี๋ยวไปดูนาบนนะครับ ยังอยู่อีกสองแปลงครับ อันนี้แปลงแรก แปลงติดบ้านนะครับ ก็มาดูหน้าบนนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยรับรวงไปประมาณ 8 วันแล้วนะครับ ใกล้ออกเต็มที่แล้วครับ นี่ครับ ปุ๋ยรับรวงไป 8 วันแล้วครับ อันนี้ไม่เป็นห่วงเรื่องน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำในป่าอ้อยมีเยอะ ปล่อยลงมาได้ครับ ทำไมเขาถึงชอบทำอ้อยกันครับ ก็เพราะว่าอ้อยมันทำง่ายครับ ทำปลูกแล้ว ปลูกแล้วมันอยู่ได้หลายปีนะครับ แล้วมันก็เห็นเงินดีกว่าข้าวนะครับ ข้าวนี่ทำยังไงได้ก็ขาดทุนครับ อ้อยถึงจะใช้ปุ๋ยมากกว่าข้าวได้ก็ไร่หนึ่งตกไปประมาณกระสอบหนึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยแต่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับ เดือนธันวาแหละครับ เขาเริ่มตัดอ้อย ก็จะได้เห็นเงินสด ก็เอาเงินสด เงินก้อนนี้ครับไปใช้ครับ แต่ชีวิตชาวนานี่ ยังไงยังไงก็ทำข้าวนะครับ เพราะข้าวขายได้หมดปี ถ้าเองขัดสนตอนไหนก็เอาไปขายครับ สามถุงสี่ถุงก็ 1,000 กว่าบาท มันก็ได้ยื้อได้หยุดไป ได้ช่วยไปนะครับ หรือไม่ก็มีข้าวกินตลอด ไม่ต้องไปซื้อเขา แต่อ้อยนี่ได้เงินก้อนก็จริง แต่เองมาใช้จ่าย คนบริหารไม่เป็นก็แป๊บเดียวแล้วครับ หมด ใส่ของฟุ่มเฟือยหมด ไม่มีข้าวกินก็ต้องไปซื้อข้าวตลาดกินนะครับ ข้าวตลาดก็เป็นยังไงล่ะครับ อับ กลิ่นอับ กลิ่นนี่ เพราะข้าวมันนานนะครับ มันจะไม่เหมือนข้าวที่เองทำเอง ข้าวใหม่เอง ข้าวใหม่เองก็จะหอมนะครับ กินอร่อย กินกับผัก กินกับน้ำพริกนะครับ ก็แซ่บ เพราะเป็นข้าวใหม่ข้าวสด มีกลิ่นหอม แต่ถ้าข้าวตลาดถ้าเจอกลิ่นอับกลิ่นอะไรแล้ว โอ้ ไม่อร่อยแล้วครับ กินกับขั่วเนื้อก็ยังไม่อร่อยครับ ชีวิตชาวนาก็หวังแค่นั้นนะครับ ต้องคนรวยเท่านั้นแหละครับ ที่ทำได้ชาวนา ถ้าคนจนทำไม่ได้หรอก เพราะว่าปุ๋ยกระสอบหนึ่ง สอบหนึ่งเป็นพันนะครับ ยาอีกแล้วครับ ยาฉีดอีกเลยครับ 2,000 3,000 นะครับ แต่ละขวด มีแต่อย่างแพงๆ ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ครับ เขา แม้จะรู้ว่าไม่คุ้ม แต่ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าจะได้มีข้าวกินตลอดปี ไม่กินข้าวอับ ที่จะซื้อเขาตามท้องตลาดนะครับ ก็โดนอับเบิ่งอะไรเบิ่งไป ก็ทนกินกันไปนะครับ มันก็ไม่อร่อยแล้วครับ ข้าวพวกนี้คลุกพริกตาแดงกินก็ยังอร่อยครับ หอม ผมน่ะชอบอย่างนั้นครับ คนที่เขาทำอ้อยเขาก็หวังเงินนะครับ นี่ครับ อ้อยครับ ครับ ทำไปก็ อันนี้ปีที่ 4 ที่ 5 แล้วมั้งครับนี่ ก็ไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ อ้อยในนาครับ ก็งามแล้วครับ แบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเขาก็อาศัยที่ว่าทำแล้วทำเลยนี่ครับ เหลือจากค่าเช่าเขาก็นิดหน่อยนะครับ แค่นั้น จ่ายค่าลง จ่ายค่าแรงงาน จ่ายค่าอะไรแล้วก็เหลือไม่กี่บาทนะครับ ถ้าอ้อยเป็นแบบนี้นะครับนี่ ถ้าอ้อยดีก็มีสิทธิ์ไป ไม่ว่าทำอะไรแล้วครับ ทำนาทำอ้อยมันก็ต้องประกอบกันนะครับ ต้องให้ดีครับ ผมนะ ผมทำนานี่แหละ ใครจะว่าไงก็ช่างนะครับ ก็ผมต้องการกินข้าวอร่อยนะครับ ผมไม่ต้องการกินข้าวอับๆ สิ้นเดือนนี่ก็คงจะเห็นผล ท้องก็คงจะใหญ่แล้วครับ สิ้นเดือนนี้ครับ ถึงไม่ออกได้ก็ เนี่ย หนูตัวนี้ผมไม่รู้ทำไงครับ เดี๋ยว เขาอยู่ไหมนี่นะ รอยเขามาโกยนี่นะ เดี๋ยวต้องตรวจเช็คครับ อยู่ไม่อยู่ เพราะไม่อยากให้เขากัดเขานะครับ หนูอยู่ติดป่าอ้อยครับ หนูย่อมมีเป็นธรรมดาแหละ เดี๋ยวก็จัดการนะครับ เอาบ่วงใส่ครับ เริ่มมีท้องขึ้นมาเห็นแล้วครับ ให้เห็นแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ นี่นะครับ ฝนลงมาเยี่ยวจักจั่นนี่แหละครับ มีแค่นี้แหละ ฝนก็นี่ครับ บ่อนอื่นก็ท่วมสาดท่วมเซ ก็นี่ก็มีแต่เยี่ยวจักจั่นนี่แหละ รอแร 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 บางทีก็รำคาญนะครับ ทำไมก็ทำยากนะครับ แต่ก็ต้องทน เดี๋ยวเขาก็ผลุแล้วครับ เดี๋ยวมาคอยลุ้นตอนเขาผลุนะครับ นานี่ครับ แปลงนี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งครับ นู้นตรงนู้นครับ มีอีกแปลงหนึ่งครับ นี่ครับ มาดูนานี่ครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับ ปุ๋ยรับรวงเสมอรึบแล้วครับ เสมอรึบครับ นู่นครับ นู่นครับ สุดนู่นเลยครับ สุดป่านู่นนะครับ เป็นข้าวดำทั้งหมดนะครับ อันนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงเข้าไปแล้ว ยังก็ต้องมาดูแลคอรวงก็อีกนะครับ ไม่ให้คอรวงขาว ไม่ให้กกคอรวงมีเม็ดดีดเม็ดอะไรครับ รอยอะไร อยากรู้แท้ตรงนี้นะ รอยเตียนริ้วเลย หรือว่ารอยหนู อาจจะมีรูหนู มันรอยอะไร ก็มีแค่ตรงนั้น เนี่ย รอยอะไรนี่นะ ไม่รู้ว่ารอยอะไรครับ เดี๋ยวต้องพิสูจน์ดู นี่ครับ เสมอรึบนะครับ เป็นข้าวดำทั้งหมดนะครับ แปลงนี้ครับ ข้าวดำ ข้าวดำ บิ่งนี่นะพอดีไม่สูง เขาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ แต่บิ่งอื่นเนี่ยเขาสูง สูงเยอะ สูงมาก ท้องเริ่มใหญ่เลยนะครับ ท้องเริ่มใหญ่แล้วครับ สิ้นเดือนนี่น่าจะเห็นละ เห็นท้องก็ละ ไม่มีอะไร หนูเขาก็รู้พอได้กันนะครับ เอาข้าวมาให้กิน เขาไม่กินเลย น่าจะกัดกินต้นข้าว เม็ดข้าวไม่กิน รู้จริงๆ ก็เสมอหรือเปล่ากันนี่ มีบ่วงอยู่สองคันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูบ่วง บ่วงดักหนูนะครับ มีดักไว้ไม่ให้เขามากินนะครับ เพราะว่าป่ารกนะครับ ถ้าป่ารกก็อาจจะมีหนู สงสัยจะต้องมาตัดหญ้าสักวันนะครับ หญ้าเยอะ ต้องตัด บ่วง นี่ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ปกติยังอยู่เหมือนเดิม ครับ เดี๋ยวไปดูบ่วงสามคันครับ อยู่ทางนู้นท้ายนานะครับ ดักห้ามหนูไว้นะครับ ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ห้ามเขาไว้เฉยครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ออกรวงแล้วแหละครับ ใกล้อมท้องแล้ว ท้องแก่เต็มที่แล้ว สิ้นเดือนนี้เห็นแน่ นี่จะมีบ่อนสูงบ่อนต่ำ บ่อนต่ำเนี่ยก็จะพอดีนะครับ ประมาณแค่อก แค่คอ แต่บ่อนสูงก็ท่วมหัวนะครับ บ่วงจ้าบ่วง มีอะไรมาหาไหมบ่วง ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรมาหาเลย ดูทางข้ามนะครับ ดักไว้ตรงทางข้าม โอ้ นกค้างมาครับ นกค้างมาก ปล่อยออกเต็มที่ บ่วงคงจะดักทิ้งไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาเผลอวิ่งมา ดักไว้เลย มาเองนะครับ ไม่มีใครเขาจะมา ท่วมหัวแล้วครับนี่ ท้องใหญ่ละ วันนี้ท้องใหญ่กว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี วันนี้ท้องใหญ่กว่าเมื่อวานนะครับ นี่ครับ อันนี้ท่วมหัว วิ่งนี้ท่วมหัว แต่เขาไม่มีน้ำ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ วิ่งบนก็พื้นที่สูง น้ำไม่มีนะครับ น้ำไม่มี ครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกับเกษตรข้างบ้าน channel คลิปหน้าครับ ก็สวยๆ อยู่แล้วครับ ข้าวครับ ก็พร้อมออกแล้วล่ะครับ ประมาณสิ้นเดือนก็น่าจะเห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ